ฉุนมันแรงให้เนี่ย
แล้วเราหลับนอนกันได้ไหมฮะ
นอนไม่ได้ ก็หนีออกกันไปอยู่นู่นเลยที่ตะพานปูนกันนู่น
ครับ
ออกกันไป
ไปนอนหรือว่าออกไปรอให้มันหมดกลิ่น
ก็รอให้มันหมดกลิ่น
ครับ
แต่มันมีกลิ่นมันเข้ามาไม่ได้
ครับ
มันนอนไม่ได้
อยู่ไม่ได้เลย
อยู่ไม่ได้
แล้วลูกเด็กเล็กแดงนี่ทำไงฮะ
ก็ออกกันไปหมด
ครับขนกันไปหมดทั้งครัวเลย
ครับขนกันไปหมดเลย
กลัวไหมฮะมันจะมีผลกระทบต่อสุขภาพเราไหม
มันก็มีนะอย่างเงี้ย อะไรเนี่ย มันก็อันตรายอ่ะ
แจ้งจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ หมู่ 4 ตำบลโพน้ำตกนะครับ ว่ามีก๊าซนะครับหรือแก๊สแอมโมเนียนะครับรั่วแล้วก็ได้ไปถึงที่เกิดเหตุนะครับก็ได้แจ้งชาวบ้านนะครับให้ออกมาจาก สถานที่โรงงานนะครับที่ว่าใกล้ๆโรงน้ำแข็งออกมานะครับ คือแล้วก็ผมก็ได้เข้าไป ตรวจที่เกิดเหตุนะครับที่โรงงานน้ำแข็งนะครับ ก็ได้พบ เจ้าของนะครับแล้วก็ ทางช่างนะครับเขาบอกว่าได้ ซ่อมแซม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แก๊สเนี่ยจะรั่วประมาณถึง 4 ทุ่มแต่ด้วยความที่ ไม่มีลมนะครับมันก็เลยยังคุ้งอยู่ในพื้นที่ก็ได้แจ้งเตือนด้วยวาจาครับว่า ให้ ดูแลอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพที่ พร้อมที่จะใช้งานได้ครับ